กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง คิดไม่ดี คือคิดให้เป็นบาป จิตใจหยาบด้วยความทุกข์และร้อนใจ ฝึกรู้จิต ทำใจให้สดใส สุขใดๆไม่มีเปรียบเทียบพระธรรม ศีลสมาธิปัญญาพาสดชื่น ทุกวันคืนดูรู้จิตคิดน้อมนำ ละวางได้ทำให้วิเศษล้ำ มันตอกย้ำทำดีนี้ใส่ตน